Hi สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือจะมาเปิดคลิปย้อนหลัง เพราะว่าวันที่ถ่ายลืมเปิด ก็คือวันนี้จะพาทุกคนไปดูการทำแลบสองวันด้วยกัน ก็คือแลบวันแรกอ่ะจะเป็นแลบวิชา กระบวนการผลิตทางอุตสาหกรรม ก็คือจะเป็นแลบทางฝั่งของ pharm sci ก็คือฝั่งเอ่ออุตสาหการ แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยจะเป็นแลบวิชา therapy ก็คือจะเป็นแลบของฝั่งบริบาลเนาะ ตอนนี้ก็คือเราอะอยู่ปีห้าแล้ว แล้วเราอะแยกสายเรียนแยกสายกับเพื่อน คือเราอะอยู่สายอุตสาหการนะเภสัชอุตสาหการ แต่ว่ามันก็จะมี therapy สามนี่แหละที่ยังจะต้องแบบเรียนรวมกับบริบาลอยู่ ก็จะพาไปดูว่าแลบมันแตกต่างกันยังไงสองวันสองวิชา แล้วก็เรียนต่อกันเลย จะได้เห็นความแตกต่างเนาะว่าแบบเออแลบฝั่งบริบาลกับฝั่งอุตสาหการอะมันมีอะไรที่แตกต่างกันแล้วแบบการเรียนมันเป็นยังไงเอออัปเดตหน่อย เพราะว่าเคยทำคลิปไปครั้งที่แล้วแล้วเนาะแต่ว่าอันนั้นมันยังเป็นแบบเออ therapy หนึ่งหรือสองจะไม่ได้ มันยังเป็นตอนที่เรายังไม่ได้แยกสายกันก็จะได้เห็นแค่แบบแลบฝั่งที่เป็นของเอ่อเภสัชบริบาล วันนี้ก็เลยจะพามาดูของแบบฝั่งอุตสาหการบ้างว่ามันจะเป็นยังไงแล้ว
อันนี้มันจะล็อกให้ตึงตึงนะคะตัวเล็กข้างล่าง
วันนี้ไม่ได้เอามาด้วยไม่ได้ใช้นะเป็นลักษณะนี้ครับเคยเห็นก็ใช้สายรัดแล้วก็ทำลงไป ลมตัวนี้มีไว้เพื่อที่ไม่ให้มันฟุ้งขึ้นมาข้างบนนี้ครับมันจะดูดลงไปข้างล่างหมดเลย
กินไหม ใบมะพร้าว
เยอะกว่าเดิมไหม
ไงมัทฉะลาเต้หนึ่ง
เออ
เหมือนมาก ปีหันมา นี่ก็คือโรงงานยาชั้นหนึ่งคณะเรานะคะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปทำแลบต่อ อันนี้เป็นแลบสามแล้ว ห้องนั้นแลบแรกที่เราทำมา อืม ต่อไปทำอะไร อธิบาย
ประกอบเครื่องแล้วก็เปิดเครื่องเขย่าสิบห้านาที
แค่นี้เหรอ เก่งมากค่ะลูกเก่ง
เทเทตรงเนี้ยเหรอคะ
ใช่ใช่เทเข้าไปตรงนี้
หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดสิ
เราก็เพิ่ม amplitude เหมือนสั่นเหมือนกับที่เราเคย
สิบวิ่ง
วัดด้วย sieve analysis ค่ะ
ไม่เคยทำสิ
ทีนี้ตอนที่เราเพิ่มเนี่ย
มาทานข้าวนะคะ แล้วกินเสร็จแล้ว เมย์ยังกินไม่เสร็จ เราจะไปวัดขนาดกันนะคะ
อันนี้ใหญ่เหรอเอาออกมา
อันนี้เป็นวิธีแรก centrifuge label ไหม ไม่มีอ่ะ โดดนะคะ โดดแลบไปซื้อกาแฟ คนนี้เป็นหัวโจก คนนี้หัวโจก
โดดสิหนึ่งสอง
<laughs> เลยนะ โอ้ นี่จะเป็นการ sieving นะคะ หา ขนาดอนุภาคหลังจากที่เราบดมาแล้วเพื่อจะเอาไปเปรียบเทียบต่อ เครื่องก็จะเป็นเครื่องเดียวกัน แต่ว่าอีนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น sieve ก็คือเป็นแร่ง แล้วมันก็จะใช้การสั่น vibration ตรงนี้เพื่อให้สารตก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 ลงมาตามขนาดอนุภาค บนสุดก็จะเป็นใหญ่สุด แล้วก็จะเล็กๆลงมา เล็กสุดก็จะอยู่ตรงนี้ แลบบ่ายก็ประมาณนี้ ติ่มซำ อู้เหลือเยอะอยู่นะ นี่ใหญ่สุดเลย ต้องเอาไป ใส่ทีละอันเนาะ ดูนะคะ วิธีการ <laughs> วิธีการชั่งที่ผิด <laughs> ผิดแลบแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เอาไม่ลูกตาลอ่ะ เสร็จแล้ว อะไรวะ ก็บอกว่าเสร็จแล้ว ไม่ได้บอกว่า bye bye ซะหน่อย ไป เปลี่ยนรองเท้า คือรองเท้าหน้าห้องแลบ ซึ่งใส่สบายมาก อาหารเย็นเรานะคะ หลังจากกลับมาจากห้องก็คือเราก็หลับไปหนึ่งแมทแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมา แล้วก็ <laughs> ทำงานไปแป๊บหนึ่งแล้วก็หิวมากก็เลยออกไปหาสิ่งนี้มาแล้วก็สิ่งนี้ แต่อันนี้ก็คือซื้อมาจากท็อป ก็จะได้ประมาณนี้เย้หิวมากไปกินข้าวก่อน ฮัลโหล เจอกันถี่มากก็คือพรุ่งนี้เราจะมีแลบเภสัชบำบัดเหมือนอันที่เคยทำไปใช่ไหมแต่วันนี้จะเป็นแบบบำบัดสามแล้วตัวที่สามและแลบพรุ่งนี้เราก็จะทำแลบเรื่องอืมกันโรคกันชักเอ้ย โรคชักอะ epilepsy and status epilepticus เนาะก็คือเหมือนเดิมคืนก่อนทำแลบเราก็จะมาทำนี่ ทำหัวข้อที่เราได้รับมอบหมายไปก่อนเพราะว่ามันมีบางส่วนที่จะต้องส่งในคาบแล้วก็อีกบางส่วนที่จะต้องทำในคาบเหมือนกันแล้วก็ส่งอาทิตย์ถัดไปซึ่ง หัวเออที่เพื่อนแบ่งงานให้เราก็คือเราจะได้เรื่องที่จะต้องส่งพรุ่งนี้ เราก็เลยจะต้องอ่านแล้วก็ทำไปก่อนล่วงหน้าแล้วพรุ่งนี้ก็จะไป discuss กับอาจารย์แล้วก็แบบเออจะมีตอบคำถามกรุบกริบแล้วก็ อืม ส่งเออตามเวลานั่นแหละเดี๋ยวว่าไปทำด้วยกันเลยแต่ตอนนี้มันแบบจะเที่ยงคืนแล้วอะคือเราทำไปแล้วแหละบางส่วนเราก็แบบเออถ่ายดีกว่าเพราะว่าเห็นคลิปที่แล้วที่แบบ เออ feedback ดีเนาะคนดูเยอะอะไรเงี้ยก็แบบโอเคเดี๋ยวมาทำแบบอัปเดตละกันหลังจากแบบบำบัดหนึ่งหรือสองอะครั้งนั้นอะจำไม่ได้แล้ว ก็นานแล้วแล้วตอนนั้นเป็นออนไลน์ด้วยแต่พรุ่งนี้จะเป็น onsite จะเป็นยังไงไปดูกัน เดี๋ยวขอไปทำต่อก่อน ฮัลโหล สภาพ วันนี้นะคะเวลา หกโมงแปดนาที
วิชาบำบัดสาม เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะเพราะว่าเพิ่งตื่นจริง ไหนอะ ได้ชีแล้วก็จะโหลดเข้า อืม Notability นะคือเราใช้ Notability เรียนเนาะเพราะว่ามันแบบอัดเสียงได้นู่นนี่นั่น โอเค ง่วง
ว่าจะทำ toast ที่แบบเหมือนที่ตอนกินอยู่สมุย ก็คือได้อะไรก็ไม่รู้ แล้วเปรี้ยวอีกต่างหากทำทำไมงง ก็ขนมปังที่จะมาช่วยชีวิตไข่น้อง <sighs> จะเป็นยังไงนะ นี่นะคะก็คือสิ่งที่เราจะต้องพกไปเรียน ตอนนี้ประมาณแปดโมงสี่ห้า สี่สี่สี่ห้า จะออกไปแล้ว สามตาคือสำคัญมาก เพราะว่าแบตเราต้องหมดแน่ๆระหว่างบ่ายโมงถึงห้าโมงเย็นนะคะ เพราะว่าทั้งอัดเสียงทั้งจดใดๆ มันก็จะแบบหมด อ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่ไงกาแฟที่เราชงไว้ตอนเช้า เอาไว้ด้วยไปเดี๋ยวจะสาย รีบไปดีกว่า แต่งตัวเรียบร้อยไหม นี่นะคะ เพื่อน <laughs> เพื่อนมาแค่
ไม่ยากมากเนาะเหมือนยังพออ่านได้อยู่ ถือว่าลายมือยังโอเคนะคะนี้อ่ะเราก็
ทำงานไป <laughs> โตเครียดมากเลย แต่เต่าเล่นโทรศัพท์อะเต่าทำไมเล่นโทรศัพท์
อาการ pneumonia ของผู้ป่วยค่ะ จากนั้นก็จะเป็นการรักษา permanent atrial fibrillation ค่ะ hypertension dyslipidemia แล้วก็ diabetic เอ่อ ดี เอ็ม ค่ะ
อ่ะมีใครเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ
Diabetic ดี เอ็ม
Diabetic อะไรแต่ว่าอ๋อ mellitus
Cholera กลุ่มสี่ค่ะ
พูดไม่ชัด
อ่าตรง
อาการ พี จี toxicity ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็จะมีอาการ เอ เค ไอ ก็คือ acute renal injury ครับก็การถ้าเราตรวจ urine output เป็น baseline เอาไว้ครับ แล้วก็จะสามารถทำนายดูแนวโน้มว่าผู้ป่วยจะเกิดอาการ เอ เค ไอ ได้หรือไม่ครับ
ปกติดีนะคะอ่ะหรือว่าการที่เราตรวจพวก motor power พวกเนี้ยมันอาจจะช่วยบอกว่า อ๋อโอเค หลังจากที่ผู้ป่วยชักแล้วเนี่ย อาการแขนขาของเขาเนี่ยกลับมามีแรงปกติ
เออคืออะไร
เพราะว่าบางทีผู้ป่วยชักไปแล้วเนี่ยก็มีมีโอกาสเกิดพวก paralysis ตามขึ้นมานะคะ
tendon ชักอะไร
เป็น post ictal เรียกว่า post ictal นะคะ ตรงนี้เนาะก็อาจจะมีเพิ่มเติมมา แล้วก็ มีรายการยาที่ผู้ป่วยได้รับใช่ไหมคะ เออรายที่ต่อมา คำถามคืออ่ามาถึงตัวที่เป็น assessment เนาะ เอ หนึ่ง ก็คือ ตัวสาเหตุของเอ่อของการเกิด การชักของผู้ป่วยคนนี้เนี่ยมันมีสาเหตุจากอะไรบ้าง มี risk factor อะไรบ้าง
ค่ะสมาพรกลุ่มเก้าค่ะ ก็จะมีโอที่ผู้ป่วยนะคะ เคยเป็น hemorrhage stroke แล้วก็มีการทำ craniotomy ในอดีตนะคะ แล้วก็มี
เนี่ยก็คือผู้ป่วยมีภาวะติดเชื้อ แล้วก็มีการหยุดยากันชัก valproic acid ที่ใช้มาเป็นเวลานานนะคะ ซึ่งเพิ่งหยุดไปเมื่อ หก เดือนก่อน แล้วก็มี permanent เอ เอฟ สุดท้ายก็คือมีการใช้ยา ciprofloxacin ด้วยค่ะ ซึ่งสามารถ induce ให้เกิด seizure ได้ อ่าโอเค มีใครเพิ่มเติมอะไรอีกไหม
แกออกเยอะแล้ว อุ้ยหน้าไม่แต่งไม่ถ่ายไม่สวย เนี่ยค่ะห้องเราแบ่งเป็นสองห้องเพราะว่าเยอะมากไม่ไหว ไปกิน กลับมากินข้าวเที่ยงที่ห้องนะคะ เพราะว่า ไม่รู้จะไปกินอะไร แล้วคือเพื่อนนะสั่งข้าวไปแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะสั่งอะไร เราก็เลยแบบเออไม่เป็นไร กลับมากินห้องก็ได้ เพราะว่าที่แรกอะมี มีอาหารอยู่ แต่ว่าเบื่อไง ไม่อยากกินขี้เกียจทำด้วยแหละ ก็เลยไปเซเว่นแล้วก็ ไปซื้อกาแฟด้วย จะบอกว่าปกติก็ไม่ได้กลับมากินห้องเนาะ แต่ว่า วันนี้ไม่รู้จะกินอะไรจริงๆก็เลยกลับห้อง แล้วก็มาเปลี่ยนรองเท้าด้วยเพราะว่าเจ็บเท้าเออ เดี๋ยวก็บ่ายโมงก็จะเข้าไปเรียนต่อ ถึงห้าโมงเย็น แล้วของเราก็คือทิ้งไว้ห้องนั้นหมดเลย เพราะว่า ขี้เกียจแบกมา เอามาแค่โทรศัพท์กับกุญแจรถ แค่นั้นกุญแจห้อง เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน ตอนนี้ก็คือเที่ยงสี่ห้านะคะกำลังจะออกไปเรียนตอนบ่าย ยาวๆถึงห้าโมง กาแฟพร้อมนะจ๊ะ แล้วก็เปลี่ยนรองเท้า เพราะว่าตอนบ่ายจะเป็นเรียนเลคเชอร์เนาะ อาจารย์ก็จะแบบไม่ได้เห็นเท้าเรา ซึ่งปกติใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ยิ่งแบบวันทำแลบก็คือห้ามใส่รองเท้าแบบเปิด แต่อันนี้ก็คือแอบใส่ นะคะ ไปะไปเรียนบ่ายกัน เดี๋ยวสาย ค่ะ เข้าตอนบ่าย
ทำอะไรอ่ะวันเดย์วอล์ก
สอบตกลงไปก็คือจบ
ผ่านไปจะเหลือสิบ
เพลง กินน้ำในห้อง
ใช้ในนี้ดังขึ้นไหม
ไม่
หนึ่งหนึ่งเนี่ยกลับมานะคะก็พบว่า ไปกันเยอะๆ
สภาพเรียนไปสองชั่วโมง คอแห้ง งง ดูหน้า เหมือนฉันนั่งเรียนคนเดียวเลยจริงมีเพื่อนนะ
โอเคได้ยินชัดเจนเนาะ
แต่ว่าไม่อยากให้ติดเครื่อง ชาร์จแบต
โอเค ถ้ายังไม่มีก็เดี๋ยวค่อยถามกันเราเจอกันใน อันนี้จะมีแลบอยู่แล้วเนาะเดี๋ยวถามในแลบหรือว่าเจอกันรอบหน้าหรือว่าส่งอีเมลมาถามก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็เริ่มคลาส
สลัดว่า
Part ที่เป็น เอ็ม ซี ดี เอ ของบัญชีเราอ่ะ
กลับนะคะ
ก็คือตอนแรกเนาะที่เรามีตารางคิวออกมา เสร็จปุ๊บก็กดก็
เลิกเรียนแล้วนะคะ จะหาอะไรกินใช่ไหมอีฟ <laughs> ถึงห้องแล้ว เปลี่ยนชุดทันทีแล้วก็ได้ของกินมา หิวมาก เพราะว่าวันนี้เลิก late เอ้ยไม่ได้เลิก late วันนี้เลิกห้าโมง แต่อาจารย์ก็ late ไปประมาณสิบนาที ซึ่งเราหิวมากๆแบบไม่ไหว ก็เลยซื้อลูกชิ้น อยากกินมาก คิดถึงลูกชิ้นทอด
ใส่ถุงมือได้อยู่ แย่งน้ำจิ้ม แต่ก็จะมาเทใส่ สภาพ นี่คือสภาพหน้าหลังเรียนเสร็จทั้งวัน ตั้งแต่เก้าโมงถึงห้าโมงเย็น ไปกินก่อน จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ข้าวเย็นนะ เพราะว่าปกติจะกินข้าวเย็นเวลานี้แหละ แต่ว่าเลิกเรียนก็จะไปกินใช่ไหม แต่หลังๆก็คือเริ่มรู้แล้วว่าถ้าเรากินข้าวเย็นเร็วอะเราจะหิวเร็วมาก แล้วเราก็ไม่ได้นอนเร็วด้วยไง แบบกว่าจะนอนก็คือเที่ยงคืนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเรากินข้าวเย็นตอนนี้เราหิวตั้งแต่แบบทุ่มสองทุ่ม ก็เลยยังไม่กิน ไม่ถือว่าเป็นข้าวเย็น
ฮัลโหล ตอนนี้คือเรากำลังจะมาตั้งสูตรตำรับยาพารา เพราะว่าอาจารย์จะต้องดูอ่ำเรียกว่าอะไร follow up งานอะภาษาไทย
เรียกว่าอะไร อาจารย์เออความคืบหน้า เอออาจารย์จะขอดูความคืบหน้างาน แต่ว่าเรายังไม่ทำเลย ที่จริงแล้วงานเนี้ยมันต้องแบบทำวันศุกร์อะเราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์จะขอดูอะไร แต่ก็โอเค ก็เลยจะมาทำวันนี้ จะบอกว่าวันนี้วันพุธนะ ปกติเรียนวันศุกร์เราก็จะทำวันพฤหัสเย็นอะไรอย่างงี้ <laughs> อาจารย์น่าจะรู้ว่าเราเป็นแบบนั้นก็เลยว่าขอดูก่อน ซึ่งก็โอเค เดี๋ยวมาทำวันนี้ก็ได้ วันนี้ก็คือวันพุธ อาจารย์จะดูวันพฤหัส โอเคทำวันพุธ เอ้ย เออ ใช่ งง กาแฟก็คือยังไม่หมดเลย
ข้าวเย็น จากร้านนาดาวนะคะ น่ากินเนาะ ไข่แดงทอดสวยมาก ไปกินข้าวแล้ว ตอนนี้สองทุ่ม ง่วงมากไม่ไหวก็เลยโอเค กินข้าวละกัน เย่
ไปอาบน้ำมาแล้วนะคะล่าสุด แล้วก็ไม่ต้องทำงานต่อ ตอนนี้เป็นเวลา ห้าทุ่มสิบหก เดี๋ยวใกล้เที่ยงคืนก็จะไปนอนแหละ เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องนอนประมาณหกชั่วโมง พรุ่งนี้เรียนแปดโมงด้วยแหละ ก็เลยไม่อยากนอนดึก เพราะว่าอ๋อง นอนน้อยก็จะ อ๋องนิดนึง ก็ไม่นิดก็เยอะอยู่ ก็เลยว่าจะทำเท่าที่ได้แล้วก็จะเลิกทำแหละ เพราะว่าพรุ่งนี้ว่างทั้งวัน มีเรียนคาบแรกคาบเดียวก็คือแปดโมงถึงเก้าโมง แล้วหลังจากนั้นก็ว่างเพราะว่าอาจารย์ไม่ว่างมาสอน ก็จะได้ไปเรียนวันเสาร์อาทิตย์แทน เศร้า อุตส่าห์แพลนว่าเสาร์อาทิตย์นี้จะไปดูหนัง เสียใจ แต่ก็ไม่เป็นไรทำใจ
ตอนนี้จะเที่ยงคืนแล้วนะคะ ก็กำลังจะนอน ขอบคุณที่ดูมาจนถึงตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะออกไปเมื่อไหร่ แต่ว่า ขอบคุณไว้ก่อนนะคะ ง่วงแล้ว ที่จริงก็ยังไม่ง่วงเท่าไหร่ เพราะว่าเพิ่งกินกาแฟไปใช่ไหม แต่เราเชื่อว่าเราสามารถนอนได้ เพราะฉะนั้นเราจะนอน เพราะว่าถ้าเรานอนดึกกว่านี้เราจะนอนไม่ครบหกชั่วโมง <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะไปนอนแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย See you next video นะคะ บุย